สวัสดีครับทุกคน คุณเคยลองคำนวณไหมว่า สามสิบ ปีข้างหน้าคุณจะอายุเท่าไหร่ วันที่เราเซ็นชื่อลงในสัญญาเงินกู้บ้านฉบับหนาเตอะ วินาทีนั้นความรู้สึกมันก้ำกึ่งครับ ระหว่างความภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของบ้าน กับความกังวลลึกๆว่าเราจะไหวไหม หลายคนบอกว่าการซื้อบ้านคือการลงหลักปักฐาน แต่ในทางจิตวิทยาและเศรษฐศาสตร์ มันคือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปตลอดกาล สามสิบ ปีไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษ แต่มันคือมาราธอนชีวิต และวันนี้เรามาดูกันครับว่า ในเส้นทางมาราธอน สามสิบ ปีนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในแง่ไหนบ้าง ก่อนเริ่มคลิปนี้ ผมอยากชวนคุณคิดเรื่องหนึ่งก่อน ลองหลับตาแล้วนับดูครับ อีก สามสิบ ปีข้างหน้า คุณจะอายุเท่าไหร่ สำหรับหลายคน สามสิบ ปีคือช่วงเวลาที่ยาวกว่าการเรียนทั้งชีวิต ยาวกว่าการทำงานในบริษัทแรก และยาวพอๆกับการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตเป็นผู้ใหญ่ แต่ทั้งหมดนั้นถูกเขียนรวมอยู่ในสัญญาเงินกู้บ้านเล่มหนา ที่เราเซ็นชื่อเพียงไม่กี่วินาที วินาทีนั้นความรู้สึกมันประหลาดมากครับ มันคือความภูมิใจที่บอกตัวเองว่า ในที่สุดเราก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว แต่ลึกๆก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งกระซิบเบาๆว่า เราจะไหวไปจนจบจริงไหม หลายคนบอกว่าการซื้อบ้านคือการลงหลักปักฐาน แต่ในมุมของชีวิตจริง มันคือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีใช้เงิน และวิถีชีวิตของเราไปอีกยาวนาน สามสิบ ปีไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษ แต่มันคือมาราธอนชีวิต และวันนี้เรามาดูกันครับว่าระหว่างทาง สามสิบ ปีนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ห้า ปีแรกคือช่วงที่ชีวิตเปลี่ยนชัดเจนที่สุดครับ บ้านหลังใหม่ยังหอมกลิ่นสี ทุกมุมยังดูน่าตื่นเต้น แต่ในขณะเดียวกัน งวดผ่อนบ้านก็เริ่มเข้ามาเป็นแขกประจำทุกเดือน หนึ่ง วินัยที่ถูกบังคับ จากคนที่เคยใช้เงินตามอารมณ์ คุณจะเริ่มคิดเป็นงวดบ้านโดยอัตโนมัติ รองเท้าคู่ละ ห้าพัน บาท จะไม่ใช่แค่รองเท้านะครับ แต่มันคือเกือบครึ่งหนึ่งของค่างวดบ้าน กาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะเริ่มถูกถามในใจว่า เดือนนี้ดื่มไปกี่แก้วแล้วนะ โดยที่ไม่มีใครมาสอน บ้านจะสอนคุณเรื่องวินัยการเงินแบบเข้มข้นที่สุดในชีวิต สอง สถานะทางสังคมที่เปลี่ยนไป ช่วงนี้คุณจะเริ่มปฏิเสธบางอย่าง ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเงิน แต่เพราะคุณเลือกจะรับผิดชอบสิ่งที่ใหญ่กว่า เพื่อนชวนไปเที่ยวต่างประเทศ ชวนเปลี่ยนรถ ชวนใช้ชีวิตแบบเดี๋ยวค่อยคิด คุณอาจยิ้มแล้วบอกว่า ขอผ่านก่อนนะ เดี๋ยวมีงวดบ้าน และตรงนี้แหละครับที่หลายคนเริ่มรู้สึกว่าชีวิตตัวเองช้าลงจากคนรอบข้าง สาม ความหมายของคำว่า บ้าน ในช่วง ห้า ปีแรก บ้านไม่ใช่แค่ที่ซุกหัวนอน แต่มันคือโปรเจกต์ชีวิต คุณจะรู้จักร้านวัสดุก่อสร้างมากกว่าห้างสรรพสินค้า รู้ว่าก๊อกน้ำแบบไหนพังง่าย หลอดไฟแบบไหนประหยัดกว่า บ้านเริ่มสอนให้คุณดูแล ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่คือพื้นที่ของชีวิต พอเข้าสู่ช่วงปีที่ หกถึงสิบห้า ชีวิตจะเริ่มทดสอบคุณจริง ๆ ครับ หนึ่ง. ดอกเบี้ยคือศัตรูที่มองไม่เห็น วันหนึ่ง คุณจะลองเปิดตารางผ่อนดู แล้วพบความจริงที่เจ็บนิด ๆ ว่า บ้านราคา สาม ล้านบาท ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นแปดพัน บาท สิบ ปีแรก คุณอาจจ่ายเงินไปเกือบ สอง ล้านบาท แต่เงินต้นลดไปไม่ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำ ตรงนี้เองที่หลายคนเริ่มตื่นรู้ และกลายเป็นนักวางแผนการเงินโดยจำเป็น คุณจะเริ่มรู้จักคำว่า refinance retention และคำถามว่าทำยังไงให้ดอกเบี้ยมันกินเราน้อยลงกว่านี้ สอง. วิกฤตชีวิตที่เลี่ยงไม่ได้ ในช่วง สิบห้า ปีนี้ ชีวิตอาจไม่เป็นเส้นตรงอย่างที่คิด บางคนตกงาน บางคนป่วย บางคนอยากเปลี่ยนสายงาน แต่ลังเล เพราะบ้านยังผ่อนไม่ถึงครึ่ง บ้านในช่วงนี้จะกลายเป็นทั้งโซ่ตรวนและเกราะคุ้มกัน ถ้าคุณจัดการการเงินไม่ดี มันคือภาระที่กดทับชีวิตอย่างหนัก แต่ถ้าคุณวางแผนดี มันคือที่ยึดเหนี่ยวทางใจ ว่าอย่างน้อย คุณยังมีที่ปลอดภัยให้กลับมาเสมอ และถ้าคุณเดินมาถึงตรงนี้ได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่ง หนึ่ง. มูลค่าที่มากกว่าเงิน บ้านที่คุณเคยซื้อมา สาม ล้านในวันที่ผ่อนจบ อาจมีมูลค่า หก ล้านหรือมากกว่านั้น ไม่ใช่ทุกคนจะได้กำไรจากบ้าน แต่เกือบทุกคนจะได้ความมั่นคงจากมัน มันกลายเป็นทรัพย์สินที่ช่วยพยุงวัยเกษียณ หรือเป็นหลักให้ครอบครัวในวันที่ชีวิตไม่แน่นอน สอง. บุคลิกที่เปลี่ยนไป คนที่ผ่อนบ้านจนจบ มักจะเป็นคนที่อดทนกับเรื่องอื่นได้มากขึ้น คุณจะเข้าใจว่าของบางอย่างต้องใช้เวลา ผลลัพธ์บางอย่างไม่ได้มาเร็วเหมือนโปรโมชั่น คุณเริ่มเห็นคุณค่าของเวลามากกว่าสิ่งของ สาม. วินาทีแห่งความสงบ วันที่ธนาคารส่งโฉนดตัวจริงมาให้คุณ มันไม่ใช่วันที่ชีวิตหวือหวา แต่เป็นวันที่หัวใจนิ่งมาก พื้นที่ทุกตารางนิ้วเป็นของคุณอย่างแท้จริง ไม่มีงวด ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีคำว่าต้องจ่ายสิ้นเดือน แล้วการผ่อนบ้าน สามสิบ ปี เปลี่ยนชีวิตเรายังไง มันเปลี่ยนเราจากผู้บริโภคให้กลายเป็นผู้สร้าง มันสอนให้เราใช้เงินอย่างมีสติ เห็นค่าของครอบครัว และเข้าใจว่าความสุขอาจไม่ใช่การมีเงินเยอะ แต่คือการมีที่ปลอดภัยให้กลับมา แต่จำไว้นะครับ อย่าให้บ้านกินชีวิตคุณจนหมด อย่าผ่อนจนไม่มีเงินเหลือ ไปสร้างความทรงจำ ไปดูแลสุขภาพ หรือใช้ชีวิตในวันนี้ สามสิบ ปีมันยาว ความสุขระหว่างทางสำคัญพอๆกับเส้นชัย สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มผ่อน หรือกำลังลังเลจะซื้อบ้าน บ้านคือภาระที่หนัก แต่มันเป็นภาระที่มีมูลค่าและมีความหมาย ขอให้ทุกคนไม่ใช่แค่มีบ้าน แต่มีชีวิตที่อยู่ได้จริงในบ้านหลังนั้น ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองเรื่องบ้านชัดขึ้น ฝากกดติดตามไว้ครับ เพราะการเงินที่ดีไม่ได้เริ่มจากการรวย แต่มันเริ่มจากการตัดสินใจที่ไม่ทำร้ายชีวิตเราในระยะยาว